มาร้านวันนะคะ ก็ได้ใส่รถเข็น ซื้อตะกร้าไปด้วยค่ะ ก็เลยนี่ ซื้อตะกร้าไปด้วยข้างล่าง ตีนไก่อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวรอคิดตังค์ ได้โหระพา 2 กำจ้า ถึงบ้านละนี่ค่ะ ตะกร้านี่ใบละ 116 บาท ยาวใหญ่ดีเหลือเกินนะคะ พวกผักแตงกวาจ้ะ แตงกวา ผักชีฝอย เขือ ต้นหอม มะระสองถุง ร้านวันนะคะ ขายถูกถูก มะระสองถุงเนี่ยจ้ะ มีปลากะลีซีด้วยนะจ๊ะเนี่ย ปลาปาน ปลาชังเนี่ยนะคะ สองตัว 30 บาท มีแบบนี้ด้วย ที่หนูเวลาหนูไปตกก็จะได้แบบนี้มา พอดีมันหมดแล้วนะคะ ปลา นี่กระเจี๊ยบก็มีจ้ะ แตงกวา กระเจี๊ยบนี่กระเจี๊ยบสดสด ถุงเท่าไหร่นี่ โอ้ ดู 6 บาทค่ะทุกคนเนี่ย ร้านวันเขาขายถูกมากเลยนะคะ 6 บาท พริก พริกชี้ฟ้าถุงเริ่มเลย 11 บาทนะคะ เลย ก็มีหัวปลีจ้ะ หัวปลีนี่ 13 บาทเอง สดๆเลยนะคะ 13 บาท 25 ตังค์เนี่ย โอ้ ถูก แล้วก็ได้ขนมจีนมาสี่ตะกร้า ตะกร้าละ 13 บาทหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ ถูกถูก มะละกอน้อย 12 บาท ถั่วพู 8 บาท ดู 8 บาทนะคะ แล้วก็ตีนไก่นะคะ มีตีนไก่ เนี่ยจ้ะ ขาไก่ 27 บาท 25 สตางค์ นี่นะคะ โอ้ ได้มาสามแพ็ค แล้วก็มีน่องมาด้วยนะคะ ติดน่องมาด้วย 26 บาท ขาไก่ได้สามแพ็ค ข้างล่างอีกแพ็คหนึ่ง แล้วก็มีพริกแกงนะคะ พริกแกง เดี๋ยวทำน้ำยาตีนไก่แม่จ้ะ นี่พริกแกงหยาบนะคะ หนูต้มปลา ละลายก่อนนะคะ ละลายเอาน้ำแข็งออกนะคะ แล้วเดี๋ยวตัดเล็บออก ตัดเล็บไก่จ้ะ ปลาก็กำลังละลายนะคะ เขาแข็งอยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวหนูตัดเอาเล็บออกนะคะ เล็บยาวๆเขาเนี่ยค่ะ ซึ่งนี่จ้ะ กระชายงามจ้ะ กิโลละ 180 บาท ดี แม่เพื่อนเขาซื้อมานะคะ นี่ เป็นงามๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวไปทำขนมจีนน้ำยานะคะ ใส่กระชายหลายๆ อันนี้น้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกกระชายนะคะ แล้วก็เมื่อกี้หนูเอาปลาไปต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาเนื้อมาไปตำ อันนี้ตุ๋นขาไก่ให้เปื่อยรอจ้า เดี๋ยวเอาเนื้อปลาไปตำใส่พริกแกง แล้วก็เอามาใส่ในน้ำยานะจ๊ะ กระชายเป็นท่อนๆเลย อันนี้รอเปื่อยๆจ้ะ ต้มอีกหม้อหนึ่ง ปึ๊บ ต้ม เตรียมล้างผักรอนะคะ ผักมะระน้อยๆ นี่ หากินยากๆจ้ะ นี่ของมักนี่ มะระ <laughs> สดๆ ถูกๆนะคะ ร้านวันนะคะ ผู้ใดอยากได้ผักสดๆ 5 บาท 10 บาทก็มี หลายๆค่ะ ร้านวันในตัวเมืองระยองเลยนะคะ เป็นร้านใหญ่ซุปเปอร์ นี่ ใครอยาก มีเบิดซุอย่าง ขายถูกที่สุดตั้งแต่ที่เคยเห็นมา ทุกอย่างค่ะ ถูกเบิด นี่จ้า ล้างน้ำก่อน เสร็จแล้วค่ะ นี่ เสร็จแล้วจ้า นี่ ใส่กระชายเป็นตอนๆ มีลูกโดดนะ รอเปื่อยๆอีกสักหน่อยจ้า ตุ๋นไปก่อน ชิมดูรสชาติก็เติมน้ำปลา รสดีเติมไปนะคะ ได้กินปลาร้าก็ใส่ปลาร้านี่จ้า ถ้าขาไก่เปื่อยก็ตักเสิร์ฟได้เลย
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?